ฮะ
ไม่ไม่แมวไม่
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
เออถ่ายวิดีโอนะพี่แมวถ่ายแล้ว
ป้าป้าก็เรียกคุณมาดึงฉันยัง
ไว้ทีหลังเราต้องถ่ายรูปทีเลยกันโทรมา
เดี๋ยวบัดนี้ก็นั่งเพลงไทย
ที่ที่ก่อน
เหยียบนะ
หนูจะเหยียบเลย คุณมันหักอันนี้คุณยับมันนี่
ให้พ่อลูก
นี่
โอ้ยน่าจะตายลูกหลานกู
หลานกับพ่อหลานเนาะ
เออนั่งต่อไป
นี่ทั้งคู่แค่ต้องให้เขาพยุง
เอาไม่เป็นไรนั่งเลยไม่ล้มผมจับได้จะล้มยังไงได้ ผมไม่เป็นต้องนั่งต้อง เออนั่งตรงนี้ตรงนี้ เอานั่งตรงนี้คุณมาตรงนี้ คุณนั่งตรงนี้
ทนท่าทนทน เรียบแล้วเพิ่งยุงในเรื่องของเด็กคนนี้พ่อนั่งเลยนั่งเรียงเลย เออพอพ่อเสร็จแล้วก็เป็นแม่แม่นั่งพอแม่นั่งก็ยายยงหรือยายยูนนั่งอะนะเรียงตามลำดับเลย
นั่งทางซ้ายยังจะถูก
เอาไม่เป็นไรพ่อนั่งนั่งเลยนั่งเลยนั่งตรงไหนก็ได้ ไม่เป็นไรนั่งเลย ถามนี่หนูดาดอกไม้ของหนูดาเอาใครจะเอาเอาใครจะเอาเอามาไหว้ผู้ใหญ่นี่แหละ
ก็ไม่ไหวเด้อใครตำรวจบ่ายก็บ่ายไป
เอาใครจะเอาเอาใครจะเอาเอาเลยเอา
ให้นั่นนะให้ลูกๆให้หลานนั่นนะ
ใครเอาก็ได้ไม่เป็นไรหรอกลูกหลานไปทีหลังก็ไม่เป็นไรหรอกเอา
โอ้ ยโอ้ย ใจเย็นใจเย็น
เออใจเย็นๆเอาพี่แมว
เดี๋ยว
ไอ้เปียวเราไหวก็เพราะมันบาปหนักโอ้ย
เว้ยหนอจักพูดอะไร
ว่ามาพ่อ
ทำไมว่ากันบาปมาก
ขอขมากรรมกัน
เดี๋ยวเรากลับห้าทีเลยเลยขอก็มาให้พ่อยกโทษให้เออตรงนี้นั่น
ไปไหวก็ได้
อย่าบังฉัน
ทุกวันเลยเด็ก
นานๆไม่ได้มันไม่เดิน
ดาบสามที
เออกาเออ
นั่นแหละ
ขอโหสิกรรม
เอาโหสิกรรมให้ลูกเด้อพ่อ
พูดตัวพ่อ
ให้พ่อลูกว่า
ใช่ใช่ให้จบแล้วก็ให้บอกเดี๋ยวเลยใช่ใช่
ไหนพี่แมวอยู่ไหนอะ
นี่นี่อยู่นี่
เราซื้อตอน
เดี๋ยวพ่อแม่ก่อนแม่แม่กันละลาน
ยงยงมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นั่งเลยนั่งต่อกัน ลูกหลาน
โลเกิน
วันนี้ตาใครไปตามพ่อใหญ่วัน
ได้ล่วงเกินพ่ออันนี้พาทำแบบสิกรรมให้ลูก พ่อมีสุขภาพแข็งแรง ลอยหมายเลย
เราเรา